ครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ขอร้องแตกเถอะนะฮะวันนี้นะฮะเราอยู่กับเกม Wild Bandito นะฮะ โอเคครับวันนี้เราก็มีทุนอยู่หมื่นต้นๆอีกแล้วนะฮะก็โอเคหมุนรอบนี้100นะฮะสัปดาห์นี้เรามีทุนอยู่หมื่นต้นๆตลอดทุกคลิปเลยเรามาลุ้นกันนะฮะว่าเกมนี้นะฮะเราจะได้กำไรหรือขาดทุนนะครับผม ก็คลิปที่แล้วนะครับเราเล่นเกมสาวถ้ำนะครับกำไรมาประมาณ 4,000 ถ้าใครยังไม่ไปดูนะครับก็สามารถที่จะไปกดดูได้นะครับผมเดี๋ยวขึ้นลิงก์แปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับหรือไปดูที่ช่องก็ได้นะมีหลายเกมเลย นะไปมาดูกันที่เกมนี้ดีกว่าครับเกมนี้เนี่ย มันจะให้ feel เหมือนเกมกัปตันบาวตี้นะฮะแล้วก็เกมไอ้กัปตันที่เป็นผู้หญิงอ่ะไม่รู้ชื่อว่าอะไรนะ เหมือนกันเลยนะฮะตัวคูณก็จะ combo ไปเรื่อยๆนะครับ ต้องบอกว่าเกมนี้นะตอนที่มันออกมาใหม่ๆนะ แม่งเป็นเกมที่โคตรจะเค็มเค็มแบบเค็มปีนะเกลือสลัดอ่ะ นะ หลายๆคนก็พูดมานะอย่างเกลือ เกมนี้ไม่มี feature นะฮะแล้วก็มันเป็นเกมลักษณะของ5เพาก็คือ5แถวแนวตั้ง ต้องสะสม scatter ให้ได้อย่างน้อย3ตัวเท่านั้นเองนะฮะก็คือเราจะเข้า feature ของเกมนี้แล้วนะฮะ อ่ะตอนนี้นะฮะเราก็ มาดูกัน จะเข้าไหม scatter 3ตัวเองปล่อยหน่อยเร็ว scatter เริ่มมานะเริ่มมีกลิ่นละมาละเห็นไหม2ตัวละ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไม่ต้องกลัวมาแน่ อุ้ยวาย เกมนี้นะฮะถึงจะไม่มี feature นะครับ แต่ข้อดีของมันคือวายเข้าง่ายมาก นะครับทุกเกมมีข้อดีของมันนะนี่เห็นไหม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 ฮะ mega win นะฮะ 4,450 ครับก็วายเข้าง่ายอยู่เกมนี้นะฮะแต่ก็เพื่อนๆจะต้องลุ้นให้วายเนี่ยเข้าในประมาณแถว1แถว2 1แถว1แถว2เนี่ยจะทำให้เกมเนี่ยมันแตกง่าย เห็นไหมวายเข้าสวย แต่อยากได้ scatter อะครับผมแจกให้หน่อยได้ไหมครับพี่วายบาดิโต้ กำไรมา 2,000 แล้วนะ อากาชิ งามงาม หุ้ยสองตัวว่ะ ปล่อยหน่อยเร็วปล่อยหน่อยเร็ว วาย วายแถว2เข้าแน่นอนแถว3เข้าแน่นอนฮะสวยแถว4เห็นไหมพอเป็นวายแถว4เห็นไหมมันจะไม่ค่อยเข้าต้องประมาณแถว1 2 3ถึงจะแตกดี ถ้า1เนี่ยแตกแน่นะฮะไม่ต้องสืบ โอ้มาขอกำลังใจหน่อยนะคนละ1ไลค์ อุ้ยวายแถว2สวยแถว3เข้าแน่นอนอุ้ยแถว4เห็นไหม แถว จัดเต็มดอกนี้ อุ้ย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 แถวอุ้ยแถว2แถว2อุ้ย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  โอ้ย แตกโหดเกิน big win ฮะ2,450ครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะไอช่วงเปิดตัวในเกมเกลือจริงอันนี้ไม่เถียงแต่ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยๆถ้าไม่ปล่อยเนี่ยไม่แตกแบบนี้เลยจะบอกให้ ไม่หลุดมาเลยนะฮะ อุ้ยอุ้ยวายวาย อุ้ยวายวายแถว2อุ้ยอุ้ยอุ้ย scatter ขอตัวเดียว อ้ยา แม่เข้ามา2ตัวแล้วขออีกตัวหนึ่งไม่ได้เหรอวะ งาม สวยครับสวยสวยที่สวยครับเยี่ยมฮะ กำไรมา 3,000 จะเข้าให้ไหมเนี่ย เจเข้า วายแถว3นี่ดอกนี้ต้องจัดแล้ว อุ้ย ชาชา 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 เออว่ะ เล่นแบบทุกวันตีสองตีหนึ่งตีสองเพื่อนแตกจริงๆ ไอคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับก็เกมสาวถ้ำเนี่ยก็เล่นตอนตีสองนะ ก็แตกดีอยู่นะ อุ้ยดอกนี้จัดเต็ม อันนี้พี่ผีเปิดโหมดเทอร์โบนะครับเพื่อไม่ให้มันแบบนานเกินไปนะ อุ้ยวายแถวสอง จะเข้าไหมอ่ะ เหลือ 9,000 แล้วว่ะไปกันต่อฮะมา อุ้ยวายนี่เต็มกระดานฮะคูณ5 big win เข้าครับ2,001ว่ะ ใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยมันจะไม่ปล่อย scatter มาจริงๆหรอวะ3ตัวเองอ่ะ เกมอื่นๆ4ตัวยังเข้าเลยวายแถว2โอ้โหไม่เข้าด้วย เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย รอนานแล้วนะ อุ้ย คูณ5ไปโอ้โห ไปต่อไม่เป็นไรฮะ เออ เออ คือจะกู้คืนกลับมาทันไหมนะเพราะตอนนี้เราขาดทุนอยู่ 2,100 นะ คือต้องเจอดอกหนักๆสักรอบหนึ่งอ่ะอันนี้พูดจริงๆเลย อุ้ย scatter ครับยังไงขาวเปล่าโอ้โห แหม <laughs> ถามจริงถามจริง อาจจะไม่ให้เราจริงๆเหรอตอนนี้ลงมาแดน6แล้วนะฮะเลข6แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับอุ้ยเต็มแผงฮะอุ้ยวายดอกนี้ฮะ โอ้ย 1,100ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเควายอย่างนี้แหละสวย ตัวคูณก็มีผลนะครับเพื่อนๆบางทีแตกดีเนี่ยตัวคูณน้อยเนี่ยก็จะได้น้อยเหมือนกันนะ โอเควายแถว2ไอ้แถว3ฮะ สวยสวยที่สวยฮะ อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ฮะวันนี้เราก็ เฮ้ยยัง ขออีกหน่อยขออีกหน่อยขออีกหน่อย เรื่อยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเบะมาเรียงๆไหม โอ้โห 6,900 เว้ย โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ผีด้วยนะครับผมไว้เจอกันเกมหน้านะครับสวัสดีครับวันนี้เราขาดทุนนิดหน่อยไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเกมหน้าเอาคืน